ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ มีมูลค่าของศัลยกรรมตกแต่งความงามมากถึง เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
ต้องถามว่ามีท่านไหนบ้างครับที่ท่านหยุดอายุของท่านได้ อายุ เจ็ดสิบ ไม่เอาละพอขอตายเลย
Increasing rate นะคะก้าวกระโดดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะคะ แสดงว่าเราเนี่ยยังมีโอกาสการเติบโตร่วมกันไปได้อีกมากนะคะ
เมื่อโอกาสของ Wellness มันมาถึงแล้ว เราจะเตรียมตัวยังไงนะครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ หรือมันคือวิกฤตนะครับว่าเวลาโอกาสมาแล้ว แต่เราไม่รู้จะใช้โอกาสนั้นยังไง ผมถือว่ามันเป็นวิกฤตนะครับ
เราทำกลุ่ม BNI ใน สาม ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ Wellness Tourism Sustainable นะครับ แล้วก็เรื่องของ Food Innovation นะครับ ท่านอยู่กันในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Wellness ภาพรวมครับ BNI ครับ ทั่วโลกครับเรามี หมื่น กับ หนึ่งพัน chapter นะครับ BNI Wellness เป็น หนึ่ง จาก หมื่นหนึ่งพัน กลุ่มนะครับ เรามี เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกครับ เราส่งมอบโอกาสธุรกิจกันมากกว่า แปดแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาท บริษัทนี้ครับมี partner อยู่ทั่วโลก และเราส่งมอบธุรกิจกันโดยไม่มีคอมมิชชั่น
จริงแล้วตัว BNI นะครับ ตัวระบบของเขาครับ มันมี Ecosystem ที่มัน support ให้เกิดการ collaborate ให้เกิดการส่งมอบ พอเราเกิด trust แล้ว เราเชื่อใจกันแล้ว เราเก่งคนละด้าน พอมารวมกันหนึ่งบวกหนึ่งมันได้สอง แต่พอเราเข้ามาอย่างเนี้ยหนึ่งบวกหนึ่งได้ห้า เราไม่เคยเจอครับ เพราะว่าคนนี้เก่งอย่างหนึ่งคนนี้เก่งอย่างหนึ่งพอรวมกันเราจะเก่งกว่าคนที่อยู่ในตลาด ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญการสร้าง Ecosystem ภายใน BNI Shape the Future of Wellness in Thailand นะครับ คือจริงๆแล้วเราได้ยินมาเยอะมากเลยครับว่า Wellness มันกำลังจะมาในประเทศไทย เราจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับว่าเวลามาแล้วครับ ใครจะได้ประโยชน์จากตรงนี้บ้าง เราก็จะรู้ เอ้ย ฉันไม่ใช่โรงพยาบาล ฉันไม่ใช่ Wellness ฉันไม่ใช่คลินิก ฉันคงไม่ได้มีส่วนร่วมกับตรงนี้ เขาวางออกมาทั้งหมดเลยครับ ที่เป็น Key Sector นะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด Sector จะดูแล้วจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่โรงพยาบาล ไม่ใช่แค่คลินิก ไม่ใช่อะไรเลยครับ จริงๆมันมีทั้งเรื่องของ Construction มันมีเรื่องเรื่องถึง Workplace Wellness เราต้องมาดูกันครับว่าเราจะเตรียมตัวให้เข้ากับตัวเทรนด์นี้ยังไงบ้างนะครับ
ปกติแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยถ้าจะไปบอกให้แม่แพทย์แผนปัจจุบันมารู้เรื่อง wellness เรื่อง anti-aging เนี่ยเขาไม่เคยสนใจหรอก
อือฮึ
เพราะเขาเรียนมาเนี่ยผมก็เรียน medicine สองจุดศูนย์
ครับ
แต่ผมสนใจ wellness เพราะเราต้องการที่สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก
อ่า
แต่คนเราเนี่ยชอบภายนอกสู่ภายใน
อ่า
คือต้องการแบบมาม่า
โอเคครับ ครับ
คือทำปั๊บสวยทันที
อ่า
เอายาวทันทีนะครับผมก็เลยบอกเออถ้าผมทำ wellness ผมก็ทำทั้งสองอย่างเลย
ครับ
วัยรุ่นตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า นิตยสารไทม์บอกว่าอายุได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าปัจจุบันนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วฮะ
โอ้
ถ้า สี่ห้า ปีที่แล้วที่ผมคิดอาจจะเป็นอยู่ใน Blue Ocean ตอนนี้มันชักจะ Red Ocean แล้ว
สัก
ค่ะ ถ้าเราไม่มีผู้ก่อตั้ง Megatrend Project ท่านนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ คุณท็อปภวัตสิรินพมณี Director Consultant Bangkok Thailand ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับโหนะฮะเขาบอกวันนี้ครับ basic ง่ายๆเลยครับ ถ้าเรามีแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่มีมาแล้วกว่าทั่วโลก สี่สิบ ปี เป็นแพลตฟอร์มที่มีเครือข่ายนักธุรกิจมากกว่า สามแสน คน เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในไทยมาแล้วมากกว่า สิบเก้า ปี เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยบริหาร connection ให้เราอย่างมืออาชีพ และเป็นแพลตฟอร์มที่ต่างคนต่างใช้ในการ connect ธุรกิจซึ่งกันและกันอย่างมืออาชีพ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราต่อยอดธุรกิจได้อย่างมั่นคง และขยายธุรกิจได้ทั่วโลก ทุกท่านคิดว่าถ้าเรามีแพลตฟอร์มแบบนี้น่าลองใช้ไหมครับ?